สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับ EP นี้จะเป็นการสอนใช้งาน คำสั่ง Servo ที่ชื่อว่า MC Move Jog นะครับ คำสั่งก็จะอยู่ในโซนของ Motion เหมือนเดิมครับ แล้ว search คำว่า MC Move Jog ลากไปใส่ครับ เราก็จะเห็นว่า มันก็จะมีให้ใส่แกนเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมก็คือมันจะมี positive กับ negative ก็คือฟังก์ชันบล็อกตัวนี้ครับ มันทำหน้าที่ได้ทั้ง jog ไปทางบวก แล้วก็ลบ ในตัวเดียวเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม โอเค ก็ switch positive ก็จะใช้เป็น pos move แล้วก็ตัว negative ก็จะเป็น neg move vel ก็จะใช้เป็น var เหมือนเดิมครับ ก็ใช้เป็น Accel แล้วก็ Decel ครับ ส่วน ฝั่งนี้เราก็ไว้ดูเหมือนเดิม โอเคครับ ก็หลักการทำงานของฟังก์ชันนี้ก็คือตามชื่อมันเลยครับ มันเอาไว้ jog เหมือนเราต้องการ adjust position servo แบบ manual อะไรเงี้ยครับ โดยไม่ต้องพึ่ง command อะไรเลย คือ jog แล้วก็ดู position มัน ก็จะใช้คำสั่งตัว move jog ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผม โอเค ก็ไป start mc power แล้วก็ reset อันนี้คือเหมือนมันจำ position เก่าของเป็น motion ที่เราซิมจากฟังก์ชันที่แล้วเนาะ แล้วก็ home สักทีนะครับปุ๊บเพื่อเป็น position 0 จากนั้นครับก็ลอง enable switch positive ก่อนครับ ลืมใส่ speed อีกแล้ว สัก 1,000 ปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็คืออันนี้มันก็วิ่งไปตามสวิตช์ของเราเลยครับ ปึ๊บ ดับ ติด ดับ ติด ดับ แต่ส่วนใหญ่ jog เราจะใช้ speed กันไม่ไหวครับ ส่วนใหญ่ ประมาณ 100 อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่า มันบางทีเราก็ไม่รู้ว่า servo ที่ต่ออยู่กับ mechanic มันจะวิ่งไปขนาดไหน หรือมันอาจจะไปชนอะไรหรือเปล่าครับ อันนี้ก็คือ position มันจะวิ่งไปขึ้นไปทางบวกครับ 4 5 2 2 5 2 อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนฝั่งลบก็ ก็ตามตัวเลขเลยครับ มันก็จะลบ position หมุน หมุน reverse กลับไปครับ อันนี้ก็คือเป็นคำสั่ง move jog ที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือเป็นคำสั่ง basic สำหรับผู้ที่เริ่มต้นจะเขียนการใช้งาน Servo นะครับผมอันนี้ก็คำสั่ง home ปึ๊บมันก็จะ home ไปได้ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม